ตองจี เมืองหลักของรัฐฉานในประเทศพม่า ชื่อที่มีความหมายลึกซึ้ง ตอง แปลว่าภูเขา และจี แปลว่าใหญ่ รวมกัน ตองจี คือภูเขาใหญ่นั่นเอง ที่นี่ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 480 กิโลเมตร เมืองแห่งนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูง มีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 4,712 ฟุต ด้วยพื้นที่ราว 24 ตารางกิโลเมตร และอากาศที่เย็นสบายตลอดปี ตองจีจึงเป็นหนึ่งในเมืองที่มีเสน่ห์ดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยว และผู้แสวงหาความสงบในธรรมชาติ ชื่อตองจีในภาษาพม่าเขียนว่า ตองจี อ่านว่า ตองกี หรือ ตองจี ตามระบบเสียงสากล ในภาษาไทยใหญ่เรียกว่า ตองกี ออกเสียงว่า ตองกี เช่นกัน เมืองนี้ไม่ได้มีดีแค่ภูเขา แต่ยังเต็มไปด้วยวัฒนธรรมชาติพันธุ์ ผู้คนที่เปี่ยมด้วยไมตรี และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง